12 เป็นเรื่อง DSI ต่อนะครับ ก็คืออะไรก็คือ สัญญาณ ข้อมูลที่วิ่ง มาใน สายที่ ผมพูดไปแล้วก็คือเรื่องของ2เลนหรือ4เลนนะครับ รูปทางซ้ายเนี่ยแสดงให้เห็นแบบ1เลนกับแบบ4เลน นะ นั้นสายคือตรงไหน สายก็คือ บริเวณนี้ นะครับ ตรงนี้คือเส้นแบ่ง นะตรงนี้คือเส้นแบ่งของ อุปกรณ์นะครับ ตรงนี้เรียกว่า source เหมือนเดิม นะตรงนี้เรียกว่า sink นะครับ source ก็คือตัว Microprocessor sink ก็คือตัวจอนะครับฉะนั้น ถ้าเราซูมเข้าไปในนี้ นะครับ เราก็จะเห็นเป็นสายสัญญาณหลาย ๆ เส้น นะครับ นะทำนองเดียวกัน ถ้าเรามีหลายเลน เราก็จะมี หลายเส้นมากขึ้น นะครับ เราก็จะมีหลายเส้นในนี้มากขึ้น นะฉะนั้นในกรณีของบอร์ดที่เราใช้นะครับ มีรองรับทั้ง 2 เลนแล้วก็ 4 เลน นั่นแสดงให้เห็นว่า เราสามารถที่จะ ส่งข้อมูลไปยังจอภาพได้อย่างรวดเร็ว นะครับ โดยวิ่งกันแบบขนาน นะครับ เมื่อเทียบกับแบบ 1 เลนแล้วเนี่ย นะเรามาดู 1 เลนนะครับไบต์ที่ 0 ไบต์ที่ 1 ไบต์ที่ 2 ไบต์ที่ 3 วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ มาก็มารวมมาเรียงกันตัวกันใหม่ที่ไบต์ที่ 0 ไบต์ที่ 1 ไบต์ที่ 2 ไบต์ที่ 3 ที่ ฝั่งขารับฝั่งจอ นะครับ แต่ถ้าเรามี 4 เลน นะครับเขาก็กระจายกันมา 0 1 2 3 เห็นไหมครับ มาพร้อมกัน 4 5 6 7 มาพร้อมกัน นะครับ เสร็จแล้วมันจะมารวมตัวกันที่ตัวรับกลายเป็น 0 1 2 3 4 5 ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จะทำให้การแสดงภาพเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นจอสมัยนี้ที่ ต้องการเปลี่ยนแปลงจอภาพเพราะว่าการเล่นเกม นะครับ การเล่นเกมทำให้จอ เดี๋ยวนี้ก็คือต้องแสดงผลที่ 120 เฟรม นะครับต่อวินาที นะซึ่งถือว่า เร็วมากทำให้ภาพ เกิดการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวที่smooth มากขึ้นนะครับ โอเคครับ